การยืมเงิน ไปปฏิบัติราชการของบุคลากรในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย จะสามารถยืมได้ใน รายการใดนะครับ สามารถยืมไปราชการเนี่ยยืมรายการใดได้บ้าง ซึ่งตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การฝากเงิน การเก็บรักษาเงิน และการตรวจเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ข้อ ห้าสิบแปดทับหนึ่ง กำหนดเอาไว้ว่าการเบิกเงินเพื่อจ่ายเป็นเงินยืมให้แก่บุคคลใดในสังกัดยืมเพื่อปฏิบัติราชการเนี่ยให้กระทำได้เฉพาะรายการดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บสองก็คือรายการค่าตอบแทนใช้สอยและวัสดุ เฉพาะ เฉพาะค่าตอบแทนสำหรับผู้ที่ปฏิบัติงานให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและต้องจ่ายแต่ละวันหรือแต่ละคราวเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติงาน ค่าตอบแทนคณะกรรมการ ค่าเบี้ยประชุม รายการค่าใช้สอยหรือวัสดุที่ไม่ต้องจัดซื้อจัดจ้าง ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ หรือค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม หรือค่าใช้จ่ายในการจัดงาน เฉพาะรายการที่ไม่ต้องจัดซื้อจัดจ้างเป็นต้นนะครับ นี่คือรายการต่างๆที่ บุคลากรของท้องถิ่นเนี่ยสามารถที่จะยืมเงินได้นั่นเองนะครับ